สุกแล้วครับ หล่น ติดเชือกอยู่ ออกยากมากเลย ลูกที่สาม เห็นไหม มันสุกนะครับ สุก ฟังเสียงปุ๊บ ลูกที่สี่ ลูกที่ห้า <laughs> ห้าลูกตัวเดียว ไม่รู้จะมีอีกไหมนะ หล่น หล่นสุก โอ้ยหมดเลยเนี่ย นี่ ตรงนี้สามลูกหมดเลยครับ สุกหมดครับ ยังไม่ได้ลง เอาลงไม่ได้ <laughs> ไม่มีคนรับ โยนลงก็ช้ำหมด แตกหมด